ท้องฟ้ามี3วิเศษ คือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาว พื้นดินมี3วิเศษ คือน้ำ ไฟ และดิน ห้องครัวมี3วิเศษ คือขิง หอม และกระเทียม มนุษย์มี3วิเศษ คือพลังชีวิต ลมปราณ และวิญญาณ ความสำเร็จมี3วิเศษ คือรู้เวลา รู้ชัยภูมิ และรู้สมานฉันท์คำพูดมี3วิเศษ คือเชิญ ขอบคุณ และขอโทษ ปฏิบัติต่อโลกมี3วิเศษ คือถ่อมตน ให้เกียรติ และชื่นชม บำเพ็ญตนมี3วิเศษ คือสงบ เมตตา และทบทวน ครอบครัวมี3วิเศษ คือปรองดอง รักกัน และให้เกียรติ ใจคนมี3วิเศษ คือจริงใจ จิตใจงาม และการให้อภัย การจัดการภารกิจมี3วิเศษ คือจริงจัง รับผิดชอบ และกล้าแบกรับ ความสุขมี3วิเศษ คือยิ้มบ่อย รู้จักพอ และสำนึกบุญคุณ สุขภาพแข็งแรงมี3วิเศษ คือความสะอาด กินเป็น และหลับเป็น ลองนับกันดูนะคะว่าทุกวันนี้เรามีของวิเศษอยู่ที่ตัวกันแล้วคนละกี่ชิ้น